เจริญสุข เจริญพร คุณโยมแม่ชี ทุกรูปและก็ขอถวายความนับถือ แด่พระเถรานุเถระด้วย และวันนี้ นั่งตามสบาย เอามือลงตามสบาย เป็นโอกาสแรก ที่ได้มาที่สถาบันแม่ชีไทย ของเรา นั่งตามสบายเถอะไม่ต้องเมื่อยมือ ทีนี้ ท่าน พระครูได้นิมนต์ มาแสดงธรรม <coughs> คงจะเรียกว่า ธรรมะปฏิบัติหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หัวข้ออะไรก็ มาแสดงธรรมก็แล้วกันนะ หัวข้อที่จะแสดงเนี่ยวันนี้ ที่ได้มีโอกาสมา ก็มีระยะเวลาที่จะ บรรยาย ตอนนี้ก็มาสายหน่อย เพราะติดต้อนรับข้าราชการผู้ใหญ่ ไปที่นั่นเพิ่งจะจากกันมาได้ ก็มีเวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะ ก็คงเอาธรรมะปฏิบัติที่ เป็นหัวใจ ของ นักบวช ซึ่ง ถ้าในทางราชการนี่เขา ตีความ เพียง จาก สามเณรขึ้นไป มา ก็รวม ทั้ง อุบาสิกา และแม่ชีด้วย เพราะว่าการปฏิบัติ ตามอริยมรรคมีองค์8นั้น เป็นการปฏิบัติเนกขัมมะ ก็จัดเป็นนักบวช ในทางปฏิบัติ หรือโดยพฤตินัย ก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นหัวใจของนักบวช จึง อยู่ที่ การประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่ง นักบวช นับตั้งแต่สามเณรขึ้น ถึง พระภิกษุ นั้น ใน โอกาสแรก ที่ท่านขอบวช เปล่งวาจา แสดง ความประสงค์ ในการมาขอบวช กับพระอุปัชฌาย์ ครูอาจารย์และก็ คณะสงฆ์ ที่ทำหน้าที่ ประชุมกันเพื่อ ให้การบรรพชา และหรืออุปสมบท แก่สามเณรและพระภิกษุรูปนั้น ด้วยคำปฏิญา ขอบวชว่า สัพพทุกขนิสรณะ นิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ ที่ขอบวชมานั้น เพื่อสลัดตนออกจากทุกข์ทั้งปวง เพื่อทำนิพพานให้แจ้ง วัตถุประสงค์นี้ นักบวชทุกท่าน ตระหนักดี แต่นี้อาตมาก็ รวมความทั้งแม่ชีทุกท่านด้วย บวชมาเพื่อการนี้ แต่นี้เมื่อบวชมาเพื่อการนี้ จะต้องปฏิบัติตามพระสัทธรรมสาม แน่นอน หนึ่ง พระปริยัติธรรม กล่าวง่ายๆก็คือศึกษา ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้ตรัสรู้ไว้ดีแล้วอย่างถูกต้องแล้วด้วยพระองค์เอง ในคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะ เมื่อ 2,594 ปีที่ผ่านมา และ ทรงแนะนำสั่งสอน เวไนยสัตว์ คือสัตว์ ผู้ที่พอจะมีอัธยาศัยรับฟัง เข้าใจ และก็ปฏิบัติตาม ให้ได้ผล ตามสมควร แก่ภูมิธรรมของแต่ละท่านที่ปฏิบัติได้ พระองค์ก็เสด็จจาริก ออกเผยแผ่ เป็นเวลาถึง 45 ปีหรือ 45 พรรษา ดังที่เป็นที่ทราบกันอยู่แล้ว ทีนี้ อาตมากล่าว ธรรมะปฏิบัติเป็นหัวใจ โดยหลักธรรมสามนั้น พระปริยัติธรรมเป็นเรื่องที่จะต้องศึกษา ทำความเข้าใจให้ดี เพราะข้อหนึ่ง ไม่ใช่ ไทย เป็นภาษาบาลี หรือภาษาคต ที่พระพุทธองค์ได้ ตรัส ในยุคนั้น และภาษามคธนี้เป็นข้อสองแปลมาเป็นภาษาไทย เมื่อแปลมาเป็นภาษาไทยแล้ว ถ้าจะกล่าวตามภาษา อาจารย์นั่งอยู่ก็คงจะทราบอยู่ข้างหลัง จำไม่ผิดไม่ทราบว่าอาจารย์ ท่านไม่ชีสันสนีหรือเปล่าหรือก็ไม่แน่ใจนะแต่ที่เห็นอยู่ข้างหลัง ไม่ทราบใช่หรือเปล่า เรียกว่า sense คือ ไม่ใช่คำแปลคำต่อคำเฉยๆ ยังเป็นเรื่องที่ ลึกซึ้งไปถึงว่ากินความ อมความ กี่มากน้อยในสถานการณ์ใด นี่ถ้า เราเป็นคน เกิดยุคนั้นพูดภาษามคธ ก็เข้าใจว่ากินความแค่ไหน แต่แม้กระนั้นในภาษาของตนเองก็ยังต้องศึกษา ความกินความนั้นอีกด้วย จึงเป็นเรื่องลึกซึ้ง เมื่อเราเรียนหลักธรรมจากภาษามคธที่แปลมาเป็นภาษาไทย หรือท่านผู้ใดที่เรียนรู้ภาษามคธแล้วแปลเป็นภาษาไทยได้ ก็ดีขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ที่จะเข้าใจลึกซึ้งตามสมควรแต่ ถ้าท่านใดไม่รู้ภาษามคธหรือภาษา ก็จะเข้าใจจำเพาะเท่าที่เขาแปลเอาไว้ คำแปลนั้นแต่ละคนยังแปลไม่เหมือนกันนะ แม้จะเนื้อความเดียวกัน เพราะฉะนั้นความลึกซึ้งในเรื่องภาษา เราต้องเข้าใจด้วย เพราะฉะนั้นการเรียนหลักธรรมเรียกว่าพระปริยัติธรรมนั้น ต้องพยายามศึกษาให้ดี ทั้งมคธที่แปลเป็นภาษาไทยด้วย ในบางกรณีเราต้องศึกษาให้ทราบในคำสำคัญสำคัญอย่างกว้างขวางจึงจะเข้าใจธรรมได้อย่างถูกต้อง หนึ่งนะ นี่คือ เรื่องของหลักธรรมที่เราเรียน เรียกว่าพระปริยัติธรรม เพราะฉะนั้นใครเรียนแค่ไหน มีความรู้แค่ไหน ปัญญาที่เกิดตรงนี้ จากการเรียนโดยการฟังโดยการอ่าน เหมือนคำที่พูดเนี่ย ปัญญาที่เกิดขึ้น ก็เรียกว่าสุตมยปัญญา เป็นปัญญาชั้นที่หนึ่ง มีโอกาสที่เราเข้าใจลึกซึ้งถึง ทั่วถึงหรือไม่ทั่วถึงได้ หรือผิดพลาดได้ด้วย ปัญญา จึงเกิดขึ้นชั้นที่สองจากการ พิจารณาโดยแยบคาย พิจารณาคิดไตร่ตรอง อย่างรอบคอบโดยแยบคายนี้ เป็นปัญญาชั้นที่สองเรียกว่าจินตามยปัญญา แม้จินตามยปัญญานี้ก็ยัง ไม่ใช่ว่าจะถูกต้อง สมบูรณ์ 100% ไปซะทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ เพราะ หลักเกณฑ์ในการคิดข้อมูลในการเอามาคิดประกอบพิจารณา ต่างระดับภูมิรู้ ที่รู้มาจาก พระปริยัติธรรมต่างกัน เพราะฉะนั้นคิดก็ไปต่างๆนานาเหมือนกัน แต่แน่ละ ยิ่งรอบคอบละเอียดรอบ ก็ยิ่งเป็นผลดีเท่านั้น แต่ ปัญญาที่เกิดขึ้น ทั้งจากสุตมยปัญญา จินตามยปัญญา มาเป็นภาวนามยปัญญาบุญหรือปัญญาอันสำเร็จด้วยการภาวนา นี่ สามอย่างนี้มารวมกันแล้ว เชื่อถือได้ มาก ตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ นี่ต้องวงเล็บไว้เสมอตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าใจธรรมะ อย่างลึกซึ้ง อย่างกว้างขวาง ต้องอาศัยทั้งสุตมยปัญญาภาวนา จินตามยปัญญาและภาวนามยปัญญา ยิ่งดำเนินไปได้ ลึกซึ้งเท่าไหร่ ข้อมูลที่เราได้ จากการศึกษา ค้นคว้า ทางพระปริยัติธรรมและปฏิบัติพระสัทธรรมมาเป็น ข้อสัทธรรมสอง ก็จะยิ่งมีความลึกซึ้ง จากข้อมูลที่ได้ มีคุณลักษณะว่าหนึ่ง เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง สอง จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ ถ้าจะพูดภาษาฝรั่ง ข้อมูลที่เราหาได้นั้นต้อง correct ถูกต้อง reliable เชื่อถือได้ จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ และ valid ตรงประเด็น ตรงประเด็นเรื่อง บางทีเอาข้อมูลมาเอาข้ออ้างอิงมาไม่ตรงประเด็น เรื่องประเด็น ก็เป็นเรื่องสำคัญ ที่ใครจะเข้าใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้า ได้อย่างถูกต้องละเอียดละออนั้นต้องทั้งถูกต้องต้องได้จากข้อมูลที่ถูกต้อง ที่เชื่อถือได้ และตรงประเด็น และ ต้องอย่างสมบูรณ์ด้วย perfect สี่ประการนี้เมื่อได้ข้อมูลสี่ประการนี้แล้ว ข้อมูลนั้น ก็พอจะมั่นใจได้ว่า ถูกต้อง ครอบคลุม มาก พอสมควร ไปจนถึงดีที่สุด อันนำไปสู่ความบรรลุ มรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ ที่เป็นบรมสุขอย่างถาวร ตามความปรารถนา ที่เราจะ บวชเข้ามานั้นเพื่อ สัพพทุกขนิสรณะ เพื่อสลัดตนออกจากทุกข์ทั้งปวง นิพพานะสติกรณัตถายะเพื่อทำนิพพานให้แจ้ง เพราะฉะนั้นนี้เป็น เบื้องต้น ที่กล่าวกันไว้ก่อน ว่าการศึกษา ทำความเข้าใจ ในหลักธรรม และปฏิบัติพระสัทธรรม ไปจนถึงพระปฏิเวทสัทธรรมคือ เห็นแจ้งแทงตลอด ในส ธรรม ทั้งปวง นะ ในสภาวะธรรมทั้งปวง และในพระอริยสัจธรรมการเห็นแจ้งในสภาวะธรรมทั้งปวงณที่นี้ หมายเอา การเห็นแจ้งในสภาวะของ ธรรมชาติที่ประกอบด้วยปัจจัย ชื่อว่าสังขารธรรม ถ้ามีชีวิตมีวิญญาณครองเราเรียกว่าอุปาทินกะสังขาร ถ้าไม่มีชีวิตไม่มีวิญญาณครองเราเรียกว่าอนุปาทินกะสังขาร นี่ข้อหนึ่ง ที่เราพึงจะต้อง เห็นแจ้งแทงตลอด ด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยการ ไม่ใช่ด้วยการท่องจำเพียงสุตมยปัญญา หรือแม้แต่จินตามยปัญญา แต่ต้องให้ลึกซึ้งลงไปด้วยปัญญา เรียกว่าภาวนามยปัญญา ปัญญาในขั้นนี้เรียกว่าวิปัสสนาปัญญา ซึ่งจะนำไปสู่โลกุตตรปัญญา คือการเห็นแจ้งแทงตลอด ในพระอริยสัจสี่ เป็นไปในญาณสาม คือสัจจญาณกำหนดรู้ว่าในแต่ละอริยสัจมีจริงอย่างไรหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ของง่าย วิสัย นี่เรียกว่าสัจจญาณ และกำหนดรู้ว่าแต่ละอริยสัจนั้นจะทำอย่างไร เรียก แล้วทำแล้วได้สำเร็จ แค่ไหน เรียกว่ากตญาณ ตรงนี้เรียกว่าเห็นแจ้งแทงตลอดในพระอริยสัจสี่ เป็นไปในญาณ คือสัจจญาณกิจญาณและกตญาณ มีอาการ12แต่ละอริยสัจนี่เป็นไปด้วยญาณสามนี้ ทั้งสี่อริยสัจมีอาการ12และการบรรลุนั้น ก็ เป็นการบรรลุ พร้อมกันหมด ในแต่ละญาณเนี่ย พร้อมกันหมดทั้งอริยสัจพร้อมกันหมด เห็นแจ้งพร้อมกันหมด นะ นี่ เป็นอาการบรรลุ มรรคผลนิพพานโดยการเห็นแจ้งแทงตลอด ในอริยสัจทั้งสี่ ด้วยญาณสาม มีอาการ12 แล้วก็บรรลุ คุณธรรม แล้วก็บรรลุคุณธรรม ตามระดับที่ปฏิบัติได้ เช่นในระดับพระโสดาบันบุคคล ในระดับพระสกทาคามีบุคคล ในระดับพระอนาคามีบุคคลและหรือในระดับพระอรหันต์บุคคล เป็นไปตามลำดับอย่างนี้ ทีนี้ นี่คือ พระสัทธรรมที่เราจะต้องศึกษาทำความเข้าใจ ให้ เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาอันเห็นชอบ เริ่มตั้งแต่พระปริยัติธรรมศึกษาหลักธรรม แล้วก็ปฏิบัติพระสัทธรรม แล้วก็ เห็นแจ้งแทงตลอดเป็นพระปฏิเวทสัทธรรม ทางเป็นอาการ ให้เข้าถึง รู้เห็น และเป็นคือบรรลุมรรคผลนิพพาน ที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ สุขอย่างถาวรตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ นี่เป็นหลักเบื้องต้น ที่เรามาทำความเข้าใจ สัทธรรมสาม เป็นเรื่องที่เราจะสำเนียก ว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาซะแล้ว บางท่าน เห็นพูดกันนักหนานะ โอ้ย ง่าย นิพพานนี่ง่าย เขาอาจจะง่ายก็ได้นะเราก็ไม่กล้าพูดว่า เขาพูดถูกหรือผิดเขาบรรลุง่ายๆก็ได้เขามีบุญบารมีพอ แต่ อาตมา บอกว่า ไม่ง่าย ไม่ง่าย ทีนี้มันขึ้นอยู่ที่ว่า เราศึกษาปฏิบัติธรรมระดับใด เหมือนว่า เราเป็นครอบครัว หรือเฉพาะตัวคนเดียวจะหาเลี้ยงตัวคนเดียวนี่มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ถ้าจะหาเลี้ยงครอบครัว มันต้องมีความรู้ความสามารถ คู่กับคุณธรรมเพิ่มขึ้น ต้องลงทุนลงรอนมากขึ้น แต่ถ้ามันจะเลี้ยง ทั้งบริษัทหรือทั้งกรมทั้งกระทรวง ทั้งประเทศหรือทั้งโลก ที่เราจะทำได้ มันก็ต้องอาศัยพละกำลังที่เพิ่มขึ้น พละกำลังนั้น ก็คือบุญบารมี ที่ใครจะบำเพ็ญบุญบารมีในระดับใด ระดับปกติสาวก ก็บำเพ็ญบารมี ประมาณ1อสงไขย2อสงไขย ก็บรรลุคุณธรรมได้ แต่ถ้าจะบรรลุคุณธรรมสูงขึ้นไป เป็นพระอัครสาวกพระอสีติมหาสาวก พระพุทธอุปถากพระพุทธบิดามารดา ขึ้นไปถึงพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็บำเพ็ญบุญบารมียิ่งขึ้นไปอีกตามลำดับ และถ้า สูงขึ้นไปอีกในบรรดาพระสัพพัญญูพุทธเจ้าก็ยังต่างกัน ด้วย ลักษณะ ของการบำเพ็ญบารมีเช่น พระพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ คือพระสมณโคดมนี้ บำเพ็ญบารมี ในฐานะ หรือด้วยคุณลักษณะ พระปัญญาธิกะโพธิสัตว์โพธิสัตว์ซึ่งบำเพ็ญบารมีเน้นหนักที่ปัญญาบารมี แต่ก็ย่อมเพียบพร้อมไปด้วยทั้ง ศรัทธาและวิริยะบารมีคือครบบารมีการนั่นเอง แต่ ทรงเน้น ในเรื่องพระปัญญาบารมี เพื่อให้บรรลุ เร็วขึ้น เฉพาะพระ มหา ที่ชื่อว่าปัญญาธิกะโพธิสัตว์ ผ่านพระพุทธเจ้ามานับหมื่น จะเรียกว่านับแสนองค์ มีจิตศรัทธา ประสงค์จะเป็นพระพุทธเจ้า ก็ ใช้เวลาตรงนี้ถึง7อสงไขย ผ่านพระพุทธเจ้ามามากมาย จนเกิดศรัทธาใน พระไตร พระพุทธภูมิ ไว้ในใจยังไม่พูด7อสงไขย แล้วเมื่อพระญาณแก่กล้าขึ้น หลังจากได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรมบวชในสำนัก พระพุทธเจ้าบ้างฤาษีชีไพร ศรัทธาแก่กล้ามากขึ้นเปล่งพระวาจา แสดงความปรารถนา ที่จะบรรลุ ความเป็นพระพุทธเจ้าอีก9อสงไขยนี่เป็น16อสงไขย ผ่านพระพุทธเจ้ามานับหมื่นนับแสนองค์ จนกระทั่งมาถึงสมัย ทีปังกร นั่นแหละ ความนะ จึงมาได้รับพุทธพยากรณ์จาก สัมมาสัมพุทธเจ้าทีปังกรว่า ฤาษีตนนี้ ต่อไปอีก4 อสงไขยกแสนกัป จะได้บรรลุความเป็นพระพุทธเจ้า ก็ตรัสแสดงรายละเอียด ย่อๆรายละเอียดย่อๆให้กับพระอรหันตสาวก จำนวนมากฟัง เมื่อ ฤาษี หรือดาบสนี้ได้ฟัง มีความปีติยินดี ตั้งพระทัยแน่วแน่จะบำเพ็ญบารมีทั้ง10 ประการ และได้ดำเนินบำเพ็ญบารมีทั้ง กายวาจาใจ อีก4 อสงไขยกแสนผ่านพระพุทธเจ้ามา24 พระองค์ จึงได้บรรลุ ความเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อ 2,594 ปีที่ผ่านมา ทีนี้แต่ถ้าเป็น พระสัทธาธิกะโพธิสัตว์ ก็บำเพ็ญบารมีเป็น2 เท่าของพระปัญญาธิกะโพธิสัตว์ ถ้าเป็นพระวิริยาธิกะโพธิสัตว์ก็บำเพ็ญบารมี2 เท่าของพระสัทธาธิกะโพธิสัตว์ อย่างเช่น พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีในตอนสุดท้าย16 อสงไขยกับแสนกัปแล้ว นี่เข้าคิวรอ อยู่ที่ชั้นสิบเทวโลก อยู่นี่ เตรียมพร้อมแล้ว ดังนี้เป็นต้น ทีนี้ เราการบำเพ็ญบารมี แต่ละองค์ของพระมหาโพธิสัตว์เจ้า นั่นต่างกัน คุณลักษณะ พระสัทธาธิกะโพธิสัตว์ก็เน้นที่ศรัทธา แต่ก็อ่อนหน่อยหนึ่งด้วย อ่อนหมายถึงเน้น พระปัญญาและ วิริยะ ก็หย่อนลงหน่อย แต่พระวิริยาธิกะนั่น เรียกว่าสู้ เต็มเลย แต่ เน้นน้อยหน่อย ที่ศรัทธาและปัญญา บำเพ็ญบารมีนาน เรา เรียนรู้ หลักธรรมหรือพระปริยัติธรรม ว่าพระองค์ ตรัสรู้อะไร ทรงบรรลุอะไรด้วย อะไร แล้วเราจะเห็นโครงสร้าง ของพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ว่าพระองค์ทรงสอนอะไรและทรงประสงค์อย่างไร ให้เราปฏิบัติและบรรลุอย่างไรพูดอย่างง่ายๆ อ่ะ มาดู ตั้งใจฟังนิดๆก็คง เข้าใจหมดแล้ว มาดูนะอาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามีอย่างนี้ ในค่ำคืนนั้น วันเพ็ญเดือนวิสาข